ขอไม่เสียเวลานะ เกรกเกิดอะไรขึ้น
คือเมื่อวานนี้นะครับผมพี่จันให้ผมนำทีมออกมาครับผมซึ่งผมทำไม่ได้ครับผมเดินเร็วเกินไปครับ แล้วอีกหนึ่งอย่างที่ผมทำผิดนะครับคือสีหน้าผิดครับผมตีโจทย์ผิดครับ
แต่มันผิดได้ยังไง I don't get it because you in the same season ที่แล้ว
The thing is, this season I am so confident, like so, so, so confident that I can win the season. But because of that confidence too much, มันทำให้แบบผมเปิดตอนแรกผมก็ผิดเลยอะ
No จริงๆ แล้วอ่ะ you คิดว่า you confident แต่ว่า you ไม่ confident at all เพราะคนที่ confident ไม่มีทางทำผิดสองต่อได้ สิ่งที่ you พูดกับสิ่งที่มันเป็นอยู่มันสวนทางกันแบบนี้
Okay, next. Marcos แล้วกันนะ So what's going on, Marcos? Why are you here?
I'm here because, as I say, no one here knows me better than you.
Is that a strategy? He want to play game with us?
To be true, it's a strategy, but I'm here to protect myself and to help the team.
Marcus, yesterday what I see, him. I saw from your team only him because he's the worst one yesterday. Maybe language boundary. So I think you need to work hard on that.
Yeah, I will do my best if you give me a second chance.
If we give you a second chance.
ซีเกม
ครับ
จริงๆ ไม่ได้อยากถามอะไรเลยนะ เพราะไม่เห็นเลย อยากจะถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ไม่เห็นตั้งแต่แคมเปญแรกแล้ว มาที่นี่ทำไม มา The Face ทำไม
ผมเป็นคนหนึ่งที่ได้อยู่แต่ในยิมอะครับ ทุกอย่างเป็นสิ่งแปลกใหม่สำหรับผมครับ แต่ว่าพอผมรู้ว่ามันคืออะไรแบบนี้ผมก็กลับไปฝึกฝนครับ ดูจาก YouTube ดูจาก
แล้ว mentor ล่ะ
พี่ๆคนอื่นแนะนำด้วยครับ พี่จักรจันทร์ก็แนะนำด้วยครับ เราก็คุยกันตลอดครับ เพื่อทำให้ผมเนี่ยพัฒนามากขึ้น มากกว่าที่ยกลูกเหล็กได้แค่อยู่ในยิมอะครับ
อ่ะ ว่าไง
พี่ก้าวอยากให้ผมเข้ามาอธิบายเกี่ยวกับ grand finale เมื่อวานครับ
การทำงานมันต้องเคารพความคิด ถ้าเธอไปเล่นอยู่กับ mentor เธอ เธอจะแหกกฎแสดงความสามารถเป็นเด็กก้าวร้าวเหมือน mentor เธอฉันก็ไม่ว่าสักคำ
คือผมเคยมาซีซั่นที่แล้วนะครับ เมื่อได้มีโอกาสกลับมาซีซั่นนี้ ผมก็เลยรู้สึกว่า ผมมีอะไรผมก็อยากทำเลยครับ ผมคิดอะไรได้ผมอยากทำครับ ผมไม่อยากเสียโอกาสนั้นไปอีกแล้วครับ แต่ถ้า มันอาจจะทำให้พี่ไม่พอใจ ผมก็อยากขอโทษครับ
คือจริงๆมันไม่ใช่แค่เรื่องนั้น ด้วยความที่เธอเป็นเด็ก แล้วเธอมี mentor ซึ่งเป็นเด็ก พี่เข้าใจว่าเขาทำให้เธอมีความกล้า แต่ความกล้าใน way แบบนี้สำหรับพี่มันเรียกว่าก้าวร้าว จำไว้เลยนะคะ ถ้าจะอยู่ในรายการนี้ สติค่ะ This is not a fun game.
มาให้สุด ถ้ามาไม่สุดก็กลับบ้าน ฉะนั้นวันนี้ คนที่ไม่ใช่ The Face คือ Base ค่ะ ยังไม่ใช่ The Face
ขอบคุณมากครับ ขอโทษด้วยนะครับ
ไม่เป็นไร
รู้สึกดีใจมากกว่าเสียใจดีกว่าครับ เพราะว่าอย่างน้อยผมก็ได้เข้าไปพูดว่า ทำไปเพื่ออะไร และอีกอย่างผมได้ขอโทษ mentor อาร์ตและ mentor ซาบิน่าด้วยครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ก้าวนะครับ ที่เลือกผม เพราะว่าผมดีใจเหมือนกันครับที่ได้อยู่ทีมนี้
ใจหายแวบเกรงไม่กลับมาเหรอหรือยังไงเขาให้ตัดได้แค่คนเดียวไม่ใช่เหรอแล้วทำไมมาแค่2คน
เอาน้องๆกลับไปค่ะ
เราก็ดีใจที่อย่างน้อยเราก็ได้ออกมา คนหนึ่งแต่ว่ามันก็วัดอะไรไม่ได้เพราะว่าเขาตัดได้แค่คนเดียวอยู่แล้วไม่ทีมผมก็ทีมพี่จักรจันทร์
อยากถาม mentor ทั้งสองคนโดยเฉพาะ mentor จักรจันทร์นะคะ คิดว่ารายการ The Face Thailand คืออะไรคะ พี่คิดว่ารายการนี้คืออะไรคะ
คือเกมไหมคะ
แค่เกมเหรอคะ
คือเกมค่ะ
แค่นั้นเหรอคะพี่เห็น The Face เป็นแค่นั้นเหรอคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็เลยเป็นอย่างนี้ไงคะ
เป็นยังไงอะคะ
แพ้สิคะ ในฐานะ mentor ด้วยกันถาม mentor นะคะ มันคือการมาเรียนรู้การมาสอนเด็กๆค่ะ
ถ้าเกิดว่าน้องถามขึ้นมาเพื่อจะสร้างซีนให้ตัวเองเนี่ยอย่าถามเลยค่ะคนดูเขารู้ค่ะมันไม่อิน น้องน้องอย่าพูดอะไรกับพี่เลยค่ะ mentor เนี่ยเขาเอาจากประสบการณ์จริงไม่ใช่เด็กที่เกิดในรายการแล้วก็วนไปวนมาอยู่ในรายการอายุงานเนี่ยยังไม่ถึง10 ปีเลยอย่าพูดกันค่ะ
ค่ะอายุงานไม่ถึงค่ะแต่ศักยภาพถึงค่ะ
ไม่ได้จับฉลากมานะคะมาเป็น mentor รายการนี้เล่นมาหมดแล้วงานพิธีกรงานเดินแบบงานเดิน fashion ทำมาหมดแล้ว
ถ้าจะพูดเรื่องประสบการณ์แล้วแพ้เนี่ยประสบการณ์ไม่ต้องมีหรอกค่ะพี่เพราะว่ารายการนี้หน้าที่ของบีคือทำให้เด็กชนะ
น้องน้องหุบปากค่ะพี่ไม่ฟัง
เดี๋ยวก่อนค่ะถ้าไม่คิดที่จะให้เกียรติกันเนี่ยต่อจากนี้ก็เกลียดนะคะพี่
ได้ค่ะยินดี
พี่จักรจันทร์เอาจริงว่ะซาบีน่าของขึ้นครับพี่จักรจันทร์ก็ใช้ได้สนุกโว้ย
สิ่งที่บีจะพูดคือพี่ไม่สอนน้องเลยน้องๆต้องช่วยตัวเองอะ
พี่ไม่สอนน้องน้องอะไรมาคิดว่าพี่ไม่สอนน้องน้องอยู่เหรอคะ
เห็นค่ะ
เห็นที่ไหนคะ
เห็นทุกแคมเปญเลยค่ะ
ไปสอนลูกตัวเองก่อนก่อนมาว่าคนอื่นเขานี่คือขึ้นเลยนะก่อนที่จะมากล่าวหาพี่
พูดกับพี่
บีสอนเด็กบีก่อน
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงค่ะไม่ต้องค่ะ อยู่ mentor เก้าก็เดินมาแล้วก็ team up กับพี่จักรจันทร์
นี่ยังจะใช้คำว่าลุมอีกเหรอครับผม นี่คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการลุมไม่ใช่เหรอครับจะมาว่าผมอีกเหรอครับ
ผมว่าเราไม่ต้องพูดมากดีกว่าเพราะเราไม่ถนัดสองคนแล้วก็ลุมอะไรเงี้ย
เขาก็จะได้รู้ค่ะ
ดีกว่า
จริงๆแล้วเนี่ย mentor ทั้งสองคนไม่ฟังแล้วชอบพูดและแพ้ตลอด
โอ้ให้บีน่าเมื่อวานที่ชนะเนี่ยมันไม่ใช่เพราะทีมบีน่า pattern อะไรน่าเบื่อจะตายเดินไปเดินกลับ
พี่จันอย่าตะโกนค่ะ
ทำไมตะโกนไม่ได้พี่อาจจะพูดเสียงดังได้ทำไมมีอะไรหุบปากเหรอทำไมถึงจะพูดไม่ได้อะตัวเล็กแต่พูดเสียงดังได้นะเว้ย
หลังจากเห็นพี่จักรจันทร์สู้บอกเลยคำเดียวว่า พอเลือกถูกทีมแล้ว
ตัวเล็กเสียงดังเหรอ เราได้ยินแต่เสียงวิดเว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 ดมาเนี่ยเราก็ไม่ได้ละ เพราะถ้าเล่นเบอร์นี้ซาบีน่าเอาไม่อยู่แน่ๆเพราะซาบีน่าเป็นผู้ดีเกินไป
ทันใดนั้น mentor จักรจันทร์ก็ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นค่ะพุ่งเข้าไปหาเกรกอย่างเดียวเลย
ไม่ได้โกรธเหรอคะที่เบสแหกกฎ นี่ช่วยนะเนี่ย
ถ้าอยากช่วยจริงๆก็ตัด mentor ออกสิครับคนจะได้เท่าๆกัน
ตอนนี้มันเหมือนแบบว่ามาเป็นแพ็คคู่มากกว่าขายแพ็คคู่แชมพูครีมนวด
อันนี้ก็ไปถามคุณเต้สิคะ
พี่อาร์ตคือแชมพูครับใช้เป็นหลักถ้ามีเวลาว่างๆค่อย เอาครีมนวดไปแถม
งั้นแคมเปญหน้าครับผมพี่อาร์ตนั่งดูเฉยๆให้ซาบีน่าแข่งไหมล่ะครับ
สบายมาก ดิว
ก็ลองดูครับ ถ้าไหวนะ
มาชนะก่อนไหมแล้วค่อยมาพูดพูดเก่งจังเลยคนนี้
ครีมนวดหยุดครับให้แชมพูพูด
ก็ยังคงเป็นก้าวร้าวคนเดิม 100% จากก้าว
พอแล้วครับแชมพูครีมนวดบ้างครับ
เก่งมากๆเลยค่ะใน Living Room วันนี้แต่เก่งแบบนี้ในแคมเปญด้วยนะคะ
ได้ค่ะน้องเจ้าของบ้านน้องเก่งน้องอยู่รายการนี้ค่ะ
ฟังแล้วหลอนมากเลยครับอยากจะยกมือไหว้แล้วบอกว่าโอ้สวัสดีครับผีเจ้าที่
ไปทีมจักรจันทร์
ผมพูดกับพี่อยู่นี่ไงครับ
ขอบคุณนะคะ สัจจะไม่มีในหมู่โจรแต่หวังว่า mentor อารยาและซาบีน่าจะมีสัจจะนะคะ
กล้าท้าฉันก็กล้ารับ สู้ให้ได้ละกัน
พูดแล้วนะ แคมเปญหน้า1 ต่อ 1ถ้าเกิดว่าใครผิดคำพูดเนี่ยเหมียนหมานะ